สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมา test ระบบแล้วก็รีวิวการใช้งานของกล้องรุ่นนี้นะครับเป็น Samsung นะครับ WB 150F นะครับสภาพ body โดยรวมถือว่ายังสวยอยู่นะครับมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับ ก็จะมีนะครับ แบตเตอรี่นะครับให้นะครับพร้อมกับ Memory Card ขนาด2 จิกนะครับผม ก็วิธีการถอดแบตนะครับเพื่อนๆก็ ปลดล็อกนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ ให้หา แบตมันบวมนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ว่ามันก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับหาปากกาก็ได้ครับแบบผมนะครับ เดี๋ยวจะบอกวิธีการเอาแบตออกนะครับ หรือเพื่อนๆจะซื้อแบตก้อนใหม่มาใช้ก็ได้นะครับ พอแบตมันขึ้นมาสักนิดนึงนะครับพอให้ตัวล็อกมัน ออกจากตัวแบตไว้นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ จับแบบนี้ครับ นะครับจับแบบนี้นะครับแล้วก็เคาะนะครับ ตัวแบตมันก็จะออกมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าแบตก็ยังใช้งานได้ปกติอยู่นะครับเพื่อนๆใช้งานได้นานอยู่นะครับ เพียงแต่ว่ามันบวมเล็กน้อยนะครับ ขอแจ้งไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเทสให้ดูนะครับ ปิดฝาแบตล็อกได้แน่นสนิทดีนะครับวิธีการเปิดกล้องคือกดตรงนี้นะครับ กล้องก็จะเปิดขึ้นมานะครับ ตอนนี้ถ้าเราไม่ตั้งก็กดข้ามได้เลยนะครับ การซูมเข้าซูมออกปกติดีนะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่มีติดขัดใดๆนะครับตัวเลนส์สวยใสนะครับ จอก็เห็นได้ชัดเลยนะครับ วิธีการถ่ายนะครับให้เพื่อนๆกดลงไปก่อนครึ่งหนึ่งนะครับกล้องจะจับโฟกัสให้แบบนี้นะครับแล้วกดย้ำไปทีนึงนะครับเป็นการถ่ายนะครับ ส่วนถ้าเราจะปรับโหมดนะครับเพื่อนๆให้หมุนตรงนี้ได้เลยนะครับ หมุนมาที่ตัว P นะครับก็จะเป็นโหมด P นะครับ ก็ถ้าเราหมุนไปพวก A S M นะครับ ตอนนี้นะครับ เวลาหมุนก็รอหน่อยนะครับมันก็จะขึ้นมานะครับโหมดก็จะขึ้นมานะครับแล้วแต่เราจะเลือกเลยนะครับ สมมติว่าเราเลือกแบบปรับเองนะครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองตั้งค่าที่เปิดแฟลชไว้นะครับจะลองยิงแฟลชให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ เดี๋ยวรอเขาชาร์จแฟลชแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้เพิ่งใส่แบตเตอรี่เข้าไปใหม่นะครับ แฟลชติดปกตินะครับเพื่อนๆแล้วก็ถือว่า ชาร์จได้ไวอยู่นะครับเดี๋ยวกำลังลองแฟลชให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้แฟลชนะครับ ตัวปรับโหมดนะครับ มันอาจจะมาช้าหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็มาอยู่นะครับ เพราะว่า มันเป็นกล้องรุ่นที่เก่าแล้วนะครับ การใช้งานก็อาจจะช้าบ้างเล็กน้อยนะครับ เห็นไหมครับ ผมปรับมาที่ SCN นะครับ มันก็มาแล้วนะครับ ในโหมด SCN นะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถปรับพวก ถ่ายรูปบุคคลนะครับ หรือว่าถ่ายกลางคืนนะครับ วิวทิวทัศน์นะครับ พระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ เยอะเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกใช้งานนะครับ แล้วก็มีพวก โหมดที่มันเป็นรูปดาวตัวนี้นะครับ พวกพาโนรามาพวกอะไรอย่างนี้นะครับ สามารถไปเลือกได้นะครับ แล้วก็มี การ ใช้ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นการส่งรูปนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวรอหน่อยแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ ถ้า มันนานเกินไปเพื่อนๆก็ขยับตรงนี้นิดนึงนะครับ มันก็จะมานะครับ ก็จะมีพวก ส่งผ่านอีเมลนะครับ ผ่านต่างๆนะครับ ถ้าจะต่อเข้าโทรศัพท์เพื่อนๆก็ลองเข้าไปศึกษาดูนะครับ น่าจะมีโหลดแอปมานะครับ และสุดท้ายเลยนะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่านะครับเพื่อนๆนะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งค่านะครับ สามารถ เข้ามาตั้งค่าตัวเครื่องได้นะครับ พวกวันที่เวลาภาษาอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะใช้ที่ เดี๋ยวพาไปดูที่โหมด การถ่ายวิดีโอก่อนนะครับ เพื่อนๆนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นโหมดการถ่ายวิดีโอนะครับ กดเหมือนกดถ่ายรูปเลยนะครับ กล้องก็จะบันทึกให้นะครับ ในการบันทึกวิดีโอนะครับ สามารถซูมเข้าซูมออกได้ด้วยนะครับ เมื่อบันทึกวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการบันทึกนะครับ ก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม พอดีโหมดมันขยับนะครับ ใหม่นะครับ บันทึกวิดีโอใหม่นะครับ ก็กดเริ่มนะครับ สามารถบันทึกวิดีโอได้ปกตินะครับเพื่อนๆนะครับ ในการบันทึกวิดีโอสามารถซูมเข้าซูมออกได้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆบันทึกวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการกดที่ปุ่มลั่นชัตเตอร์เหมือนเดิมนะครับ หรือเราจะกดตรงนี้นะครับ เพื่อบันทึกวิดีโอก็ได้นะครับ ปุ่มสีแดงตัวนี้นะครับ แล้วผมจะปรับมาที่โหมด Smart ไว้ให้นะครับ เพื่อนๆจะได้ใช้งานได้ง่ายนะครับผม รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้ารอนานเพื่อนๆก็ขยับตรงนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวโหมดมันจะมานะครับ ก็ ตัวนี้ใช้ลบรูปภาพนะครับ ตัวนี้เป็นเอาไว้ดูรูปภาพที่เราถ่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปถ่ายเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็จะแนบรูปภาพให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ากล้องรุ่นนี้นั้นได้รูปภาพประมาณไหนนะครับ แต่ถ้าอยากดูเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ผมถ่ายนะครับ สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับใน Instagram นะครับ หรือว่าในแอป Lemon 8 นะครับ พิมพ์ชื่อกล้องรุ่นนี้เข้าไปได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นโหมดประหยัดพลังงานนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้กล้องนานๆนะครับ กล้องก็จะเก็บหน้าเลนส์เข้าไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะกลับมาถ่ายรูปก็แตะที่ปุ่มลั่นชัตเตอร์เบาๆแบบนี้นะครับ เลนส์ก็จะกลับออกมานะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มเมนูนะครับ ตัวนี้ใช้เปิดปิดแฟลชนะครับ ตัวนี้เป็นตั้งเวลาถ่ายถ่ายมาโครนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวด้านข้างตัวนี้นะครับ ก็เป็นพวกต่อสายเข้าคอมพิวเตอร์อะไรประมาณนี้นะครับ ผมน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ก็ถ้าผมพูดอะไรขาดตกบกพร่องไปนะครับ ให้ข้อมูลตรงไหนเร็วไปหรือว่าพูดไม่ชัดเจนนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ